ทำอะไรกันนะข้าวปุ้น ฮะเขาทำอะไรกัน เขาทำอะไรกันอะ เราดูได้แค่นี้ โอเค ดูแอบดูอีกเปล่า แอบดูอีกไหม เอากล้องเบลอ แอบดูปะปะแอบดูเร็วเร็วแอบดูเร็ว เห็นไหม เขาทำอะไรกันอะ แอบดูเร็ว แอบดูดูได้แค่นี้ เฮ้ยเขาทำอะไรกันนะ ฮะ ป้าดูเขาทำอะไรกันก็ไม่รู้อุ้ยไม่เปิด อ่ะอีกนิดนึงแค่นี้นี่แค่นี้ โอ้ยเขาทำอะไรกันอะ คุณอยากรู้เลย ทักทายดิเห่าเห่า ทำอะไรกันจ๊ะ ทำอะไรกันจ๊ะทำอะไรกันจ๊ะ แมวนะแมวนะ อ้วนไปเร็วไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวไปเที่ยวออกออกออก อุ้ยอุ้ยอุ้ยแมวมาแล้วเสียงแมว ไป หน้าบ้าน เฮ้ย แมว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  นอนแล้วเขาปุ้น โดนเป่า นอนนั่งมานั่ง นั่ง อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อีกทีนึงอีกทีนึง เก่งมาก เก่งมากเลยครับคุณผู้หญิง ทำไมคุณผู้หญิงสวยแบบนี้โอ้โห คุณผู้หญิงช่างแบบสวยมาก ตาสองชั้นขนตายาวจมูกโด่งหุบลิ้นแล้วหุบลิ้น อ้วนหุบลิ้นก่อน หุบลิ้นหุบลิ้นเก่งมาก เฮ้ยยิ้มยิ้มโดนกล้องไปหนึ่งช็อตนะคะวิ่งวิ่งคือเย่วิ่งคือเรียบร้อย ทำไม คุณผู้หญิงสวยอย่างนี้ครับ โอ้โห ยิ้มซะด้วย นั่งเรียบร้อยซะด้วยดูเท้าเลยไปหน่อยนะคะเพราะว่า ตัวสูงค่ะ สูงชะลูดปูดมาด180 <laughs> แอบดูอีกอะ เดี๋ยวดูอีกเหรอ เดี๋ยวป้าดูก่อน เสร็จยังครับ เสร็จยังครับ ข้างนอกเสร็จยังครับ เด็กรอ เด็กอยากรู้ มันมีน้องเหมียวอยู่ข้างหลัง มาไปนั่งต่อเร็ว อ่ะนั่ง นั่งไหมไม่นั่งป้านั่งนะ ดูครับเด็กเหินดู ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นข้าวปุ้นหยุด เนย ดูน้องดิ
โอ๊ย
ปุ้น
อุ๊ย
หยุด
อะไร ลงมาเดี๋ยว ยังนั่งลง นั่งลงดีๆ
เนยดูแล้วโอ้ป้ามามาเดี๋ยวป้ามา มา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 นี่มาเดี๋ยวป้า อย่าทะลึ่งเบเบ้ กลัวเนยกลัวกลัวกลัวโอ้กลัวเนย ไปแอบดูไงทำอะไร อันนี้มาหาป้าเลยมาเนี่ย อ่ะ แอปเปิ้ลมาแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมาหาแอปเปิ้ลให้กิน มาแอปเปิ้ล กล้องไม่โฟกัสนะ กินทีละนิดเนี่ย แกะทีละนิด เออ ตกแล้วตกแล้วอันใหม่ แกะทีละนิดแกะทีละนิด เออเก่งมาก แกะทีละนิดทีละนิด อ่า อ่ะ อ่ะพออีกนิดเดียวเหลือนิดเดียว อ่ะไป มาละกินเยอะแล้ว นั่งเก้าอี้ ป้าจับให้ อ่ะนั่ง นั่งเปล่า นั่งก็นั่ง เดี๋ยวเนยออกมาอีกทะลึ่งแล้วเดี๋ยวเนยออกมาอีกนั่นนั่นป้าว่าแล้วเดี๋ยวเนยออกมาอีกเด้อ อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง เนยเอาอีกแล้ว มาเหินจังเลยเด็กคนนี้นี่18อ้อๆนะคะ เดี๋ยวก็ทำมันแล้ว จะเป็นชาวบ้านอีกแล้ว <laughs> หน้าตาตลกเอาอีกแล้วทุกคน ทุกคนน้อง อ๋อไม่ใช่ น้องจะมา ขี่คอ นั่งนั่งด้วยกันดีๆโอเค สวยไหมสวยสิ ไป เราไปอาบน้ำกัน นั่งตรงนี้เด้อโอเค นั่งตรงนี้นะ นั่งตรงนี้นะรอตรงนี้นะไปอาบน้ำก่อน โอเคปะ โอเค อะไร ไม่ไปก็ได้เอ้า นั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละอะ ห่วย ไม่ไปไม่ไป อะไรล่ะไม่ไป เนี่ยเป็นเมนแล้วลมฉุนเฉียว